น้ำค้างหลังมาราตรีวิโย เหมือนน้ำตา ต้นโศก ช้ำโชคจะชุ่มกิ่งใบ พี่ยืนเศร้าแฝงเงาต้นโศกมองไม่โศกซ้ำโศกซ้อนโศกย้อนยอกใจพี่ยืนร้องไห้อยู่ใต้โศกนั้น ไม่ขอรักใครให้ใจวิโยกทับโศกใจซ้อนพระโศกบันทอนสะท้อนชีวัน ถึงแม้จะคอยจนเกิดจะขอรอเธอทุกวัน ไม่เปลี่ยนเวียนพัน ให้โศกซ้ำรอย ดีกว่านี้มีไหม ไม่มีหายาก
ไม่มีอะ ใช่
ถ้าไมค์ทองคำไม่เอานี่ถือว่าหมดโอกาสของเขานะ
สวรรค์บันดาลมาจริง
ใช่
สวรรค์บันดาลไม่เอาก็
ใช่ใช่ถูกต้องถูกต้อง
ใช่
ตามใจแล้วหมดปัญญา
คือ
เก่งจริงๆไอ้เหี้ย
ตอนนี้ มึงเก่งเอาง่ายๆมึงเก่ง
ใช่ใช่
สุดยอดแล้ว นพรัตน์ยังสู้ไม่ได้
ใช่ใช่
ต้องยอม
เขาแก่แล้วสู้อะไรกับเรา
แก่แล้ว
ใช่
แก่แล้วแก่
เราเฟี้ยวกว่าเยอะ
ใช่เรามันหล่อว่ะ
พอใจมึงยัง
ไม่ขอรักใครใจวิโยก
มีแค่ 200เลย
ทับโศกใจซ้อนพระโศกวันทอนสะท้อนชีวัน ถึงแม้จะคอยจนเกิดจะขอรอเธอทุกวัน ไม่เปลี่ยนเวียนพัน ให้โศกซ้ำ รอย
แม่สุดจริงๆวันนี้
แน่นอน
เก่งอ่ะ
ขอบมากนะครับเก็บเงินแต่งงาน
เก็บเงินแต่งงาน
เก็บ
จัด
นะครับ
เงินแต่งงานจัดให้ครับผม
ให้ครับ เก็บเงินแต่งงานด้วยเร็ว
วันนี้
ขออะไรเพลงสูงๆเนี่ยขอมาได้เลย
บวกไหมบวกไหม
นี่ เหมือนวันนี้นอนเต็มที่แล้วมีความสุขอ่ะ
เต็มที่อะไรอ่ะ ไหว้พ่อแก่เกือบ10 โมง
ก็ไม่ถวายเงินเผื่อเขาไปซื้ออะไรกินเอง
ให้ไปแล้ว1,000
แล้วทิ้งกุญแจรถไว้เขาด้วย
เดี๋ยวก็สั่งไอ้นี่มาไลน์แมน
ฝากดูแลคุณแม่ด้วยนะ แก้วตาของพี่เพราะว่าปีนี้ตัวพี่จะบวช ตัดใจไม่โลภโกรธลง ปลงผมโกนหนวดเข้าหาที่สวดและอุปชา หากหนุ่มใดมาให้ความหวัง อย่าฟังเขาเทศ จะให้แหวนเพชรหรือว่า
ไม่ใช่รางวัล
แหวนรา
เดินชนกล้อง
อย่าไปลงชื่อคำเขา นะเจ้าแก้วตาเสียที่พลาดท่าน้ำตาจะร่วง เพียงหนึ่งพรรษา ไม่ช้าเกินรอศึกมาแล้วหนอจะขอพุ่มพวง ดูแลแม่ด้วยคนสวยอย่าห่วง3 เดือนลาลวงสวงคงอิ่มรัก ฝากดูแลคุณแม่ด้วยนะ แก้วตาของพี่เพราะว่าปีนี้ท่านคงลำบาก
มึงลงไปทำไม
ลงไปดูว่าหมาชนหรือเปล่านะ
ขาดคนจะช่วยหุงหา นะถ้าต้องตักท่านคงยุ่งยากลำบาก ใจแย
ก็เขาถามว่าดูหมาชนหรือเปล่าแล้วมึงลงไปทำอะไร
่ ขอบคุณมากนะครับผม ขออนุญาตนะครับตัดอย่างละครึ่งเพลงนะครับเพราะว่า
ครับผม
หมดเวลาแล้วนะ
เพลงนี้บวกไหม
ไม่บวกครับพอดีละ
เอาหน่อยสิ
เอามาสักหนึ่งแล้วกันบวกหนึ่งบวกหนึ่ง
อ่ะบวกหนึ่งมา
รับผิดชอบด้วยนะ
เดี๋ยวผมช่วย เพลงนี้มันต่ำสำหรับผม
พี่อุตส่าห์ทำงานก็เพื่อน้อง หวังเก็บเงินเก็บทองเอามามันไม่ควันใจถึงงานจะหนักแม้จะเหนื่อยสักเท่าไร จะตากแดดผิวเกรียมไม้ หวังให้ได้เงินมา ถ้ารวบรวมเงินได้ สักหนึ่งก้อนพี่ใจมันแม่ขวัญบังอ่อนอย่าเพิ่งตัดร้อนนะร้อนจ้า ช่วยบอกพ่อแม่พี่จนแท้นะขวัญตา นึกว่าช่วยกรุณาอย่าเรียกราคาให้แพง เดือนหกจะยกขันหมากมา เพราะกระทั่งเงินตรา และใบละร้อย แดงแดง เรียกเท่าไรจะหาไม่เปลี่ยนแปลง จะขายข้าวมาจัดแจงกำใบแดงแดงมาแต่งงาน คราวนี้เจ้าไม่ต้องอายชาวบ้านเขา สองเราช่วยกันทำกินสร้างหลักฐาน จะไม่เที่ยวเตร่ไม่ให้ เป็นหนุ่มสำราญ จะขอทำกินตลอดกาลอยู่กับบ้านงานเรื่อย ป่า เงอะเงอะเงอะโอ้เงอะ ขอบคุณมากครับ เอาหมดแล้วนะฮะ เพลง อะไรนะ
ฮะ
อ๋อสวยจนล้นไปค้นเอามาจากไหนเนี่ยบอกมันแล้วเนี่ยมันฟังป่ะ
สวยอ๋อ ต้องบวกสองเพลงนี้ โอ้ย บอกเพลงมาเถอะ บวกสอง
ตายกู
บวกสองบวกสองเพราะร้องแล้วมันต้องสุดปอดเพลงเนี้ย
ได้ เดี๋ยว ผีมาวิ่งหนีให้ทันนะ สองพอนะ เกินแล้ว
บวก อ๋อกางเกงเหลืองไง
สวยจนล้นไปค้นเอามาจากไหนแม่ช่างสวยบาดใจ สวยกว่าใครในพื้นธานิน สวยทั้งตัวทนหัวสวยไปทั้งสิ้น ดุจดังหงลงดินมาอวดชมชิ้นในคนคลั่งไคล้
เสียงมาร้องสบาย
หากว่ามี เวทมนต์เช่นคนสุพรรณชื่อ คุณแผนคนนั้นจะหอมจอมควันไปทานก่อนใคร เสียดายเหลือเกินบังเอิญเป็นไปไม่ได้ อยากจะรู้ซ้ำไว้ จะเป็นของใครชายใดโชคดี อยากเป็นไร ซ่อนสายร่างกายเกาะกุมแนบไอ้ตรงนุ่มๆอย่างสุขุมก็คงสุขี สวยเหลือเกินหน้าเดินเคียงคู่ดูดี สวยจนล้นคนดี
เฮ้ย
ช่วยกอดสักทีไม่ลืมรัก
โธ่ โอ้แล้วก็บอกไม่มีรับเชิญ
ดีๆทั้งนั้นเลย ไปแล้ว แม่
เอาตัดแม่งทั้งนั้นแหละ
ขอโทษนะแม่ โหเอ้ยโหแม่เกาหัวเลย
ตั้งใจร้องหน่อย
หากว่ามี สดๆเลย
อ่ะ
หากว่ามีเวทมนต์เช่นคนสุพรรณชื่อคุณแผนคนนั้นจะหอมเจ้าควันไปทานก่อนใคร เสียดายเหลือเกินบังเอิญเป็นไปไม่ได้อยากจะรู้ซ้ำไว้จะเป็นของใครชายใดโชคดี ไม่เป็นไรสอนสายร่างกายปอกปุ้มแน่ไปตรงนุ่มๆอย่างสุขุมก็คงสุขี เสียดายเหลือเกินเดินกินกูดูดีสวยจนล้นคนดีได้กอดสักทีไม่ลืมพระคุณ
เป็นไงบ้างครับ
เป็นไงแม่ชอบไหมฮะ
แค่เนี้ย เนี่ยเพลงหมดแล้วนะหมดแล้วนะครับครับผม ถ้าเกิดว่า กระบงไว้เดินทางกลับบ้านโดยสุขภาพนะครับขอบคุณมากนะครับครับผม
ครับผม
อีกหนึ่งผลงานเพลงแล้วกันนะครับ
โชคดีครับแฟน
โชคดีครับแฟน ร้องได้ไหมเนี่ย โชคดีครับแฟนนะ
ครับผม
กลับเลยเหรอครับ
สัญญาเลยฮะ
โอเครอแป๊บหนึ่ง โอเค
ได้ครับ
ครับผม
เฮ้ยแก้บนยังฮะ
วันนี้เหมือนเราไม่ฟัง
เฮ้ยแก้บนยัง
หัวหน้าแก้บนยังครับ
นะแก้บนยังเนี่ย
ยังไม่ได้แก้บนเลยฮะ
อะไรลืมแก้บน
เอางี้เอาเป็นลำวงเลยครับ9รอบครับ
ได้ครับ
ครับผมเอาเป็นลำวงเลยว่ะ
ใครร้องไว้ เพราะเมื่อวานบนเอาไว้นะครับแต่ว่ายังไม่ได้แก้เบาเสียงเลยนะ
ตรงนี้นะฮะ ครับผม
เบาๆเลย อ่ะ ครับ ขอบพระคุณนะครับสำหรับมาลัยน้ำใจที่มอบให้นะ รำรำรำมาสิมารำกับพี่ รำวงนสระบุรี คนดีอย่าหนีหน้าไป มาเถิดหน้าสาม
มาเถอะนะงามชื่น
อื่นที่ไหนเมื่อไร
อื่นที่ไหนเมื่อไร
จะรำคู่ใครนะเจ้าขวัญใจสระบุรี
เดี๋ยวให้หัวหน้าไปจุดธูปก่อนนะครับนะเพราะว่าเมื่อวานลืมแก้บนนะฮะ ใส่เสื้อแดงไป
แซ่ก็ใส่เสื้อลายสาวให้ขี่อายดำกับพี่ชายหน่อยสิ
ก็ใส่เสื้อลาย
พระบาท
คนดีงามจูจีกับหนุ่มเมืองเดียววิหารแดงใจ
ไปหาแดงใจเดียว
เดียว มายึดหน้าเสียวมาคอยกู้ลำน้องโดนก็คนลูกหล่อบ้านหมอเขาไม่ใจดำ
น้องโดนก็คนหล่อ ขอให้ลืมคำน้องคงไม่ช้ำหัวใจ ตั้งโสโสภาแม่จ้ามาลำไกลๆ
ห่วง
มาสิไม่ไหวมาลำหน่อยสิ รำรำรำมาซื้อมารำกับพี่รำวงสระบุรีคนดีอย่าหนีหน้าไป มาเถอะนะสามเชิญ
มาเถิดนะสามเชิญ หญิงอื่นที่ไหนเมื่อไรจะรำคู่ใครนะเจ้าขวัญใจสระบุรี มวกเหล็กเขาใส่เสื้อแดงน้องแสงก็ใส่เสื้อลายเสาให้ขี้อายรำกับพี่ชายหน่อยสิ
น้อง ก็ใส่เสื้อลาย กี่รอบแล้วนะ
พระบาทคนดีมารำจูจีกับหนุ่มเมืองเพียววิหารแดงใจเดียวไม่ยืนหน้าเสียวมาคอยคู่ลำ
กี่รอบแล้ว
บ้านหมอเขาไม่ใจดำแก่งคอยลืมคำน้องแค่เลยช้ำหัวใจ
บ้านหมอเขาไม่ใจดำ
ดอนพุธกระสุดโสภาพี่จ้ามารำไกลๆหวังม่วงขวัญใจมาสิไม่ไหวมารำหน่อยสิ
ลำลำลำมาซื้อมารำกับพี่ รำวงสระบุรีคนดีอย่าหนีหน้าไป มาเถอะนะสามเชิญคนอื่นไปไหนเมื่อไรเจ้ารำคู่ใครผู้ขวัญใจสระบุรี จะ กี่รอบแล้ว7เหรอ อ่ะไป
ยวนยาเลจิตใจว้าเวไม่รู้จะเล่ไปหาใคร จะซื้อเพลยวน ที่สายย้อนย้อน มาให้น้องนอนเช้าไกวเย็นไกว เหลือบเห็นไอ้ยุง มายุงมาตายจะคอยพัดไกวไม่ยุงบินมา มองตาสายตาก็จ้องมองกันรู้สึกเสียวซ่านอุราจะแย้มเธอก็ไม่แย้มจะยิ้มเธอก็ไม่ยิ้มได้แต่อมยิ้มแล้วมองหน้า
สายตาแล้วก็ต้องมองกัน
ยามมาเธอยิ้มมา พาสะดุดหัวใจ
ยามเมื่อเธอยิ้ม
เจ้าช่อมาลีคนดีของพี่ก็มาสวยจริงนะใช่มาแกล้งยอเดินไปไหนผู้ชายติดคอ
ยวนยะ ว่าเธอแรงก็ไม่
พอจะให้คุณพ่อมาขอทำเมีย
ขอคุณแม่
ใกล้เข้ามาอีกนิดชิดแล้วก็มาอีกหน่อยน้ำมันมีน้อยมืดหน่อยก็ทนเอานิด
ไป
น้ำมันมีน้อย
หลองบ่นมึงบ่นอะไรมึงวะ
ครบ9 รอบยังเนี่ย
ครบยัง
ครบแล้ว
ครบแล้วครบแล้ว
ครบแล้วเหรอ โอเค
ชัก
สองล่างงามใบหน้าแม่นิ่มอนงลำยักเอวละมายักไรลำใกล้ๆแล้วหัวใจงวยงงฉันรักเธอละเมอพวงขอไปส่งบ้านน้องเอาไหม
ไอ
ครับผมขอบคุณมากครับ
ตัดเลย
นะครับก็ ขอบพระคุณนะครับสำหรับท่านผู้ชมท่านนะครับที่
ครับ
ใจให้กันในวันนี้นะครับผมก็ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับสำหรับมาลัยแล้วก็เงินรางวัลที่มอบให้นะครับทั้งหน้าเวทีแล้วก็ไลฟ์สดนะครับที่ให้ความรักความเมตตาเรามาโดยตลอดนะครับสำหรับอาทิตย์นี้ก็เหลืออีก3 คืนเท่านั้นนะครับ ถึงวันอาทิตย์นะครับเราจะอยู่ทำการแสดงทุกวันอังคารนะครับ
ครับผม
ก็ฝากกำลังใจให้ด้วยนะครับวันนี้ต้องขออภัยด้วยนะครับอาจจะไม่ได้ไลฟ์สดนะครับในเวลาที่เล่นลิเกนะครับเพราะว่าฝนตกนะครับผมต้องขออภัยจริงๆนะครับหลายท่านนะครับที่ติดตามแล้วก็ขอให้กำลังใจพวกเรานะครับก็ต้องขออภัยด้วยนะครับสำหรับในวันนี้นะครับผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะครับขอให้ท่านอย่าเจ็บอย่าจนนะครับอย่าให้ต่ำกว่าคนและอย่าได้จนกว่าใครนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ครับ
หายใจไม่ทันเลย